สวัสดีครับ เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องจิ๊กดงชาแนลนะครับ ก็วันนี้มีกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ซึ่งจะเป็น skin อาวุธนะครับ น่าจะเป็น skin อาวุธที่เพื่อนๆหลายคนรอคอยกันเลยดีกว่านะครับ รวมถึงผมด้วยนะครับ นั่นก็คือ skin ปืนเจ้า Charge Blaster นั่นเองนะครับเพื่อนๆ แต่ว่ามันจะไม่มีการันตีนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมา รีวิวหรือทดลองสุ่มให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ อาวุธนะครับเพื่อนๆ เราไปที่ skin ปืนนะครับ Charge Blaster นะครับ ก็จะมีรูปแบบเดียวเลยนะครับ ตอนถือก็จะประมาณนี้เลยนะครับ สวยนะครับ ค่าสถานะก็จะเป็นเพิ่มระยะ 1 กับความเร็ว reload 1 นะครับ ก็จะยิงไกลขึ้นแล้วก็ reload ไวขึ้นนะครับ ซึ่งความแรงมันไม่ต้องกลัวนะครับ คือมัน แรงอยู่แล้วนะครับ แล้ว patch นี้มันลบระยะมานิดนึงนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ นี่เรามีคูปองอยู่นะครับ ผมจะใช้ประมาณ 34 กล่องนะครับ ปกติ 2,040 เพชรนะครับ ก็อันนี้ก็จะประหยัดไป 700 เพชรเลยนะครับ เหลือ 1,340 เพชรนะครับเพื่อนๆ เราจะมาลุ้นกันนะครับว่า 34 กล่องนะครับ จะได้ถาวรหรือเปล่านะครับ ต่อให้ไม่ได้ก็น่าจะได้เป็นเดือนนะครับ หรือหลายเดือนเลยนะครับ ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ถาวรไม่ได้นะครับ ผมดูแล้วไม่ได้ถาวรนะครับ ไหนเอ่ย นี่ โอ้โห ได้มา 67 วันนะครับเพื่อนๆ หรือประมาณ 2 เดือนกว่าๆเลยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มไหมมันไม่ได้ถาวรจริงๆ มันก็ไม่คุ้มหรอกครับ แต่คือในระยะเวลา 2 เดือน กับ 1,300 เพชรก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็สำหรับเจ้าปืน Charge Blaster นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ก็มาสุ่มให้เพื่อนๆดูครับว่า 30 กว่ากล่องเนี่ยมันจะได้หรือเปล่า แต่ส่วนมากถ้าเพื่อนๆท่านไหนดวงดีก็ 1 กล่องก็ได้แล้วนะครับ ของพวกนี้อยู่ที่ดวงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในโซน เดี๋ยวเราลองไปดูที่มันจะแรงกว่าเดิมนะครับ ช่วงนี้ผมอยู่บ้านสวนนะครับ ก็จะมีเสียงไก่ขันตอนเช้านะครับ เล็กน้อยนะเพื่อนๆ ยังไงก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ดูระยะนะ นี่ โอ้โห ระยะไกลมากครับ ถือว่าไกลนะครับเพื่อนๆ นี่ reload ไวขึ้นด้วยนะครับ โอ้โห แรงมันแรงเกินนะผมว่าแพทหน้าเขาน่าจะปรับลดลงเยอะเลยนะครับ หรือไม่ก็เอาออกไปเลยนะครับ นี่ โอ้ยิงไกลมากครับเพื่อนถือว่า โอเคเลยนะ เดี๋ยวเราลองรีนะครับ ค่าความเสียหายนะครับ แบบไกลๆเลยนะ100 กว่านะครับ 2 ดอกนี่คือ ตายแน่นอนนะ ถ้าเป็นเกาะ3ไปเลยนะ 63 เกาะ3นะครับ ใกล้ๆจะเท่าไหร่นะ นี่นะ โอ้ได้อยู่นะครับเพื่อนๆ ถือว่า มันยิงไกลมากๆเลยนะนี่ ดูค่าความเสียหายนะครับเกาะ3นะ 170 นะครับ คือ2 ดอกนี่ตายแน่นอน ถ้าใกล้ๆ ตัวนะ โหแบบตายอ่ะ แล้วใกล้ๆนะเพื่อนๆ โอ้โห ถือว่าโอเคเลยนะ skin นี้นะครับ เพิ่มระยะนะครับ เพราะซองชาร์จมันแรงอยู่แล้วนะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ กิจกรรมในวันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แวะมาสุ่ม skin ปืนให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ